สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games ครับ กับ Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้ผมจะมารวม จี้ครับ จี้ที่ได้มาจากบอสนะครับ ผมได้ครบสองอันแล้วครับ นี่ครับ บวก ATK บวกหกนะครับ ครับผม นี่ครับ จี้สองตัวนะครับ อันนี้เกี่ยวกับนี่คือจี้ฟื้นฟู เอช พี นะครับ ผมจะรวมจี้สองตัวนี้นะครับ ว่าทำยังไงหลังจากเราได้ครบนะครับ ขั้นแรกก็มาคุยกับนี่ครับ เอ็ม บี ซี เนี่ยครับ เสื้อสีส้มไอสีแดงนี่นะครับ ครับผม นี่ครับ เลือกอันบนนะครับ จะทำการรวมกันนะครับ วันนี้คลิปไม่มีอะไรมากครับ แค่มารวมไอเทมให้ดูครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครบสองชิ้นนะครับ ตีบอสจนได้มาครบสองชิ้นนะครับ ครับผม นี่ครับทำการรวมเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้จี้ นี่มาครับ Maelstrom เรื่องยังไงนะครับอ่านผิดครับ จะได้ ATK นะครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ MATK หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ All Status บวกหนึ่งครับ แล้วก็สุ่ม เวลาโดนโจมตีก็จะสุ่ม อ่า อะไรครับ มันจะเป็นวงลงพื้นนะครับ ดูดซับสกิลนะครับ อันนี้ผมก็ ใช้ไม่ได้ครับ มีสล็อตด้วยนะครับ เนื่องจาก มันต้องเป็นอาชีพคลาสสามเท่านั้น รีเบลไม่สามารถ ใช้ได้นะครับนี่ครับ ก็เลยอดครับเลยต้องรอครับ รอผมเล่นปั้นให้ได้ ร้อยสามสิบ อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาลองทดสอบไอเทมชิ้นนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาจบคลิปสั้นๆนะครับ กับการรวมจี้ของเปียโนนะครับ ถ้าใครได้ครบก็มารวมกันได้ครับ แต่ผมว่าถ้ารวมเสร็จแล้วก็ต้องมีจี้เปียโนที่เพิ่มเลือดด้วยนะครับ เพราะว่ามันไอตัวเพิ่มเลือดอะ ดีกว่าครับ แต่นี้ก็เพิ่ม ATK และ MTK นะครับ สามารถตีแรงแล้วก็เพิ่มเวทให้แรงขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ นี่ประมาณไหนก็ อ่า ร้อยละหกครับ พันละหกสิบ หมื่นละหกร้อยครับ เพิ่มพลังโจมตีมานี่ครับ ก็ประมาณนี้มั้งครับ หกเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ วันนี้ผมก็จบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรจริงๆครับ ยังคิดคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ออกครับ รอ โอกาสหน้านะครับ วันนี้ผมก็บังเอิญ ได้สร้อยบอสครบพอดีครับ ก็เลย มารวมให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าครับ ก็เลยแบบว่า นะครับผมก็ขอบคุณกับการติดตามคลิปนะครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ขอติดตามรับชมได้นะครับ วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ